สวัสดีครับ หนังก็เล่าเรื่องของโรงเรียนมัธยมเกาหลีแห่งหนึ่ง ที่วันหนึ่งครูประจำชั้นเกิดอุบัติเหตุตกบันได หรือไงนี่แหละครับ จนเอวมีปัญหาต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาล เป็นเหตุให้ครูประจำชั้นคนใหม่เข้ามาดูแลแทนครับ ครูคนนี้ชอบทำตัวลึกๆลับๆ และรู้ทันนักเรียนทุกคนเหมือนกับว่ามีญาณพิเศษ และชอบเข้าไปหาพูดคุยกับนักเรียนคนไหนก็ตามที่กำลังมีปัญหาชีวิต แล้วเรียกเข้าไปพบในห้องส่วนตัวของครู หรือก็คือห้องแนะแนว และให้พรในสิ่งที่นักเรียนคนนั้นต้องการ แต่ต้องเซ็นสัญญาด้วยเลือดทุกคน แต่ละคนก็อยากสำเร็จ และอยากได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ บางคนอยากเด่นในกลุ่มเพื่อน อยากเรียนเก่ง อยากเป็นผู้นำแก๊ง อยากนั่นอยากนี่ แล้วทุกคนก็ได้สม ความปรารถนา บ้างไม่สมบ้างปนๆกัน เพราะทุกคนดันใช้พรนั้นไม่เป็น ไม่อยู่ในความพอดี ยิ่งได้อะไรมาง่ายๆ ก็ยิ่งถลำลึกเข้าไปเรื่อยๆครับ จนสุดท้ายทุกคนที่ขอพรก็ถูกดูดเข้าไปในขังไว้ในกระจก หายสาบสูญไปตลอดกาล และเพื่อนๆในห้องก็ลืมเพื่อนคนนั้น ไปเลยโดยปริยาย โดยสืบค้นหาหลักฐานถึงจะรู้ว่าเพื่อนคนที่หายไปมีตัวตน แน่นอนครับ เพื่อนที่หายไปแต่ละคนก็หายไปเรื่อยๆ จนเหลือนางเอก ที่เริ่มสงสัยครู นางก็สืบไปเรื่อยๆ จนไปรู้ว่าครูคนนี้ไม่ธรรมดา ไม่ใช่มนุษย์ปกติแน่นอน นางก็เลยไปทำสัญญาเลือดกับครูเพียงเพื่ออยากรู้ว่าเพื่อนที่หายไปหายไปไหนหมด หลังจากที่ทำสัญญาแล้วก็เหมือนนางหลอน เห็นตนเองมีสองบุคลิกและสู้กันไปกันมากับบุคลิกของตนเอง จนแพ้ และนางก็มีปมในอดีตครับ เอาชนะปมไม่ได้ นางก็เลยถูกจับขังไปอีกคนในกระจก ต่อมาก็เหลือพระเอกที่ถือกล้องตั้งแต่เริ่มแรก ตอนแรกเลยพระเอกก็คือคนที่ขอพร กับครูคนแรกครับ พระเอกได้กล้องใบหนึ่งมาเพื่อถ่ายเพื่อนๆ และตามเก็บทุกอิริยาบถของนางเอก เพราะแอบชอบนางเอกอยู่อะไรประมาณนั้น กล้องพอถ่ายแล้วก็รู้ว่าใครเป็นยังไง โดยพระเอกใช้พรแต่พอดีเลยไม่หายตัวไปครับ ตรงนี้หนังให้ตีความเอง ส่วนผมตีความว่าเหตุการณ์วุ่นวาย มาทั้งหมดเป็นสิ่งที่พระเอกเห็นก่อน คาดว่ายังไม่เกิดขึ้นจริงๆ เพราะพระเอกยังไม่หายตัว เหตุการณ์ต่อมาน่าจะยังไม่เกิด เพราะตอนจบ ของเรื่องเพื่อนๆก็อยู่กันครบเหมือนเดิม วนมาเหมือนตอนแรกครับ